โอเคเริ่มแบน ทีมสีฟ้าได้เริ่มแบนก่อนนะโดยขุดเซียนะครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
เริ่มแบนที่อาญานะครับ แล้วก็คุณ
ที่ไหม
พารานะครับจะได้แบน เป็นคนที่สองนะครับ
ทีม A นะฮะอยู่ฝั่งขวานะฮะทีม B อยู่ฝั่งซ้ายนะ
นี่นะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
ครับ เกมแรกในวันนี้ครับสาย A นะครับทีม A
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
เจอกับทีม B นะครับผม ก็
เป็นต้น
ฝั่งทีม B นะทีม B ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งทีม B แบนอาญาแล้วก็ตัวยูนะฮะยูเอนะฮะ ซึ่งเป็น mage ที่ค่อนข้างแรง burst damage แรงมาก ส่วนทีม A นะฮะตอนนี้ก็ทำการแบนวอลขาดที่เรียบร้อยนะครับ เป็น fighter ที่สามารถล้วง carry นะครับวิ่งกี่ม้ามาปาดทีที่ carry กรี๊ดเลยนะ
ลองจากอยู่ในป้อมยังไม่รอด
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
เอาละครับ ทีม A แบนเป็นเทลอานานะครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ส่วนทีม B ครับเลือกเปิดตัวมาเป็น carry นะครับ เป็นแวนนะฮะคีปใส่หมวกนะ
ทีบใส่หมวก ทำไมมันบางอย่างนั้นเลยล่ะ น่าสงสารจริง
ผมผมเรียก ผมเรียกมันจนชินแล้ว
ๆเออคีบใส่
มาดูฝั่งทีม A นะครับ ทีม A เป็นฝ่ายเลือกนะครับ
ครับผม
ก็
ที่ลงแข่งเอา
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
ทีม A เขาเลือกมาเป็นเวเลสนะครับ
แต่แข่งพรุ่งนี้นะ
fighter แล้วก็เลือกมาเป็นเอลสูนะครับ
ไปดูทีมภาพก่อน
ในส่วนของตำแหน่งของ carry นะครับ ส่วนทีม B ครับเลือกเป็นนาคอสมานะครับผม
เราต้องศึกษาคู่ต่อสู้
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ส่วน mage ทางทีม B นะครับเป็นลิเลียนานั่นเองนะครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ทีมเอเลือก เป็น วูคองมานะครับผม ลิงเจ้าป่า
ไปเที่ยว เอาไปเที่ยวกลางคืน
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
แต่ก็ไปกับน้องเมลปะ
และเมดเป็นมาเกงก้านะครับ
มากันก้าครับผม
แข่งก็กิจกรรมเยอะ
สำหรับทีม A
ตีแบดบ้าง ร้านเหล้า
ฝั่งทีม B ครับเป็นฝ่ายแบนนะครับ ตัวที่สามส่วนเมื่อกี้นะครับ
ได้ไงชอบปะ
ฝั่งทีม A นะครับ แบนอ่า
จับได้
ตัวลูอี้นะครับ
ได้นะ
มีอะไรที่ใหม่
ระหว่าง
ใหม่ๆแล้วไม่ได้กิน
ระหว่างนี้นะครับนัดครับนัดครับปิดไมค์ด้วยครับ
ว่าจะไปลองอะไรใหม่
ระหว่างนี้ครับกินหม่าล่าแป๊บ <laughs> เอาโทษ
ๆนี่น่ากินปูอ่ะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
นะครับไปเปิดเปิดไมค์อย่าลืมตัวนะครับใครเปิดไมค์อยู่อย่าลืมนะครับปิดไมค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเสียงของท่านเสียงแปลกปลอมของท่านจะเข้ามาในเกมนะครับ
อะไรออก
เอ่อส่วนฝั่งของทีม B นะครับแบนเป็นของทางฟลอเรนติโนนะฮะเด็กนาฏศิลป์นะชอบลำส่วนทีม A นะครับ ก็แบนของทางลูอี้ไปแล้วแล้วก็แบนเลือกแบนเป็นแกร็กนะฮะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
ซึ่งเป็น support ที่ค่อนข้างปวดพอตัวนะครับดึงนะดึงดูด ดึงดูดนะครับ ดึงแล้วก็ดูดด้วย ulti นะครับผม
อืม
เอาละครับ เรามาดูฝั่งทีม B กันบ้างดีกว่าว่าตัวสุดท้ายเขาเลือกที่จะแบนอะไร
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
แบนเป็นคริสนะฮะปลาหมึกนะฮะ
อืม หมึกหมึก เออ อ๋อ เอ้ย เมื่อกี้ผมพูดผิด นึกว่าวูคองมันเลือกไปแล้ว ยังไม่ได้เลือก เป็นบั๊ก
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากทีมสกอตอะไรนะ คอม ซี แซด นะครับ ซ็อกเกอร์ดาว
อ้าวครับ ทีม B นะครับ ทีม B สีฟ้า ทีม A สีแดงนะครับผม ตอนนี้สำหรับทุกท่านที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ทีม A นะฮะกำลังเลือกอยู่ว่าตำแหน่งของ jungle นั้นจะเลือกเป็นของตัวละครไหนดี
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
ผลสรุปก็คือตามที่ล็อกไว้ครับ นั่นคือวูคองนั่นเอง ก็น่าจะเลือกมาเลง carry โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าทุบทุบพวกเอ่อแวนหรือลิเลน่าเนี่ย ก็อาจจะหายไปได้นะฮะแต่ถ้าเจอแวนเวท ถ้าทุบไม่ตายก็โดนสวนก็อาจจะตายเองเหมือนกันนะวูคองอันนี้ต้องระวังให้ดี ต้องมาดูกันว่า
อืม
แวนจะเล่นสายอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นใน rank ก็น่าเป็นแวนเวทนะเพราะมัน burst damage ได้แรงมาก
ใช่ มันจะ มันจะ burst ชุดเดียวเนาะ ชุดเดียวแล้วก็ตาย
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ทั้งฝั่งทีม B ฮะเลือกมาเป็นของมีน่านะฮะแล้วก็ยีน่านะครับหน้าหน้าเหมือนกันเลย
เนาะชุดเดียวแล้วก็ ตาย
ครับ
ทีมสีแดงเป็น
B ฮะเลือกมาเป็นของมีน่านะฮะแล้วก็ยี ทางฝั่งทีม A นะครับ เลือกมาเป็นมอทอสนะฮะแต่ว่าชื่อใน Spectre มันเขียนว่าอาร์เธอร์แต่จริงๆแล้วชื่อมอทอสนั่นเองนะครับ มีการอ่า swap ตำแหน่งกันนะครับ ผู้เล่นที่ห้าของฝั่งทีม
อืม
B นะฮะเล่นเป็นนาคอนนั่นก็คือคุณสวักบอยนะฮะซานโนบันจิโร่นั่นเองครับอืมผมว่าสูสีนะสูสีดูจาก draft
ใช่ มันจะ มันจะ burst นี่จะเป็นเกมแรกเปิดตัวฝีมือของทั้งสองทีมเลยนะครับ ให้ผู้ชมให้ทุกทีมได้ดูกันนะครับ จะออกหัวออกก้อยมาลุ้นกัน
เหลืออีกสิบวินาที
สิบวินาทีครับ
โอเคครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่เอ่อ NFT อาร์ โอ วี ตีป้อม tourament นะครับผมก็สำหรับแมตช์แรกในวันนี้ทีม A สาย A ครับ เจอกับทีม B สาย A นะครับ
เอะ
ซึ่งทีม A เนี่ยจะเป็นฝั่งสีฟ้าไอ้ทีม A เป็นฝั่งสีแดงนะครับ ทีม B เป็นฝั่งสีฟ้าครับทุกท่าน ก็สำหรับใครที่ อ่าเข้ามาใหม่ก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับ ผมเคนนะครับโมชิโมชิรับบท อ่ารับหน้าที่เป็นนักพากย์ในวันนี้อาจจะไม่ใช่มืออาชีพนะ แต่ว่าก็อยากให้เกมมีสีสันก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ผู้พากย์คนที่สองครับผม
ครับผมโบ๊ทนะครับ ผม
Welcome to Arena of Valor.
อ่า คอลเลกเตอร์นะครับ YouTube นะครับ ยูทูบ เบอร์นะ
Get ready.
อืมทำไมจอมืด
Deployed in five seconds.
นั่นน่ะสิ
เอ๊ะผมผมกระพริบกระพริบสักพักหนึ่งไม่รู้เป็นคนเดียวป่ะครับ
จอ จอมืดแล้วครับ
ไม่ได้เป็นคนเดียวครับ จอหลักมืดแล้วครับ เอ่อ จอหลักมืดแล้วผมจะ cast ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เอาละครับ ตอนนี้
เอาละครับ จอมืดแล้วครับ
เอ่อมีการเวทป่ากันนะครับผม ทาง ฝั่งทีม B เข้าไปเวทป่านะครับ
โอเค
ทางที่บัฟแดงนะครับ ตอนนี้ นะครับ ไปกันห้าคนเลยนะครับผม โอ้กวาดเรียบนะครับ ส่วนฝั่งทีม A นะครับ มาเวทป่าด้านทีม B เหมือนกันนะครับ
จอมืดครับ ผมมองไม่เห็นเหมือนกันครับ
<laughs> เหลือ เหลือ inspector ผมคนเดียวเลยตอนนี้ นะ
สามารถอ่า stream ได้ไหมครับ stream หน้าจอได้ไหม
มันอยู่ในมือถือนะสิ
มันมันมือถือมัน stream หน้าจอได้อยู่ครับ
เดี๋ยวนะ
เออกระพริบกระพริบฮะอ่าเออ
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ตัวเนี้ย ไม่ได้จ่ายค่าไฟแป๊บหนึ่งนะ
<laughs> ฉายภาพ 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 อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมตช์หน้าเดี๋ยวผมเข้าไปเฟกเตอร์ด้วย
เออ
แต่ตอนนี้ <laughs> มันกระพริบกระพริบกระพริบ
<laughs> ได้แล้ว โอ้โห ตอนนี้ ยังศูนย์ศูนย์สูสีกันนะครับ อ่า แยกย้ายกันไปตามเลนนะครับ ก็ ตอนนี้มีประเด็นกันที่เลนล่างนะครับ ฝั่งเลนมังกรนะครับ ผมทางฝั่งทีม B และทีม A นะครับสี่ต่อสาม
งานใหญ่ไฟกระพริบ งานใหญ่ไฟกระพริบกระพริบจริงครับ
ครับ ทีม B เริ่มยิงเข้าใส่ในป้อมแล้วนะครับผม อ่า
Dragon and Slayer have appeared.
ทางด้านแวนนะครับ แล้วก็ นาคอสตอนนี้เปิดมังกร อบิโซดากอนไปแล้วนะครับ อ่า
คุณคุณโบท
ทีม
stream ได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ หาทาง stream จากอันนี้ไม่เจออะทำยังไง
Dragon has been defeated.
stream เข้า เข้า Discord
ตอนนี้ first blood ไปแล้วครับแต่ไม่รู้ใคร first blood เอ่อ เกิดอะไรขึ้นครับผม
อ้าวจอมาแล้วครับจอจอมาแล้วจอมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ
มาแล้วเว้ย
ไป ทางทีม บี คิว ไปสองนะครับผม ตอนนี้เวทป่าทีม A อย่างดูเดือดนะครับผมเหมือนพับสนามบุกเลยตอนนี้
ขอโทษทุกท่านด้วยนะเมื่อกี้พอดี พลังงานดึงดูดเยอะไปหน่อยฮะ โอ้โหทีมทีม B เดือดมากครับ ตอนนี้ทีม B เก็บไปสามคิวแล้วนะครับผม ทีม A ฝั่งสีแดงครับทีม B ฝั่งสีฟ้านั่นเองครับตอนนี้ ดูเหมือนเหตุการณ์ต่างคนอ้าวโอ้โหยีน่ามีประเด็นครับ ลำใส่เวเลสเวเลสหนีไปได้ ตอนนี้ครับมีหน้า
โอเคครับ ไล่เอลสุกลับป้อมมาแล้วนะครับ
การแข่งวันนี้นะครับเป็น best of three นะครับคือสองในสามนะครับ แข่งสามเกม ใครชนะสองก่อนเป็นผู้ชนะ
เพิ่มโอกาสในการแก้ตัวให้กับผู้แพ้ด้วย
อ่า
นะครับ
ตอนนี้ก็ยังฟาร์ม creep นะฮะทำเลนกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะยังไม่มีประเด็นนะครับแต่เหมือน
นาคอสตรวจใส่เวเลสนะครับ
ฝั่งตรงตรงดัก ใช่ครับตรง Dark Slayer Dark Slayer ครับเลนกลางครับมีประเด็นครับตอนนี้ไล่เวเลสเข้ามาอ้าวเรียบร้อยครับนาคอสฆ่าเวเลสไปเรียบร้อย เลนกลางครับมีประเด็นมอทอสยืนให้อยู่ครับโดนยีโดนยีน่ารำครับตอนนี้ถอยหลังกลับป้อมแล้วเอ้าแต่ลิงครับเข้าไปทุบนาคอสข้างหลังได้นะครับ
เสียกันไปคนละหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ แยกย้ายนะครับ บาดเจ็บกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับ
รู้สึกช่องแชทอยากจะดูคุณไนท์เต้นมากกว่าดูเกมนะตอนนี้
ใครคือคุณไนท์
เป็นอ่า
เอาละครับ
อาร์ติสอีกคนหนึ่งนะครับตอนนี้เลนล่างครับเหมือนจะมีประเด็นครับ
ระหว่างคุณไนท์ยังไม่เต้นเชิญคุณเคนเต้นให้ดูก่อนได้นะครับ
<laughs> แหม่แหม่ พี่อ๋อ
ผมเห็นคุณเคนแชร์อะไรมา
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด พี่อ๋อเบาๆดิ
ฝั่งทีมทีม B กดดันหนักนะครับทางเลนล่างนะครับ
ตอนนี้
ก็เปิด Abyssal Dragon ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับเป็นของฝั่งทีม B นะครับตัวที่สอง ก็ได้ทำการ ตีจัดมอทอสไปนะครับผมแล้วก็เข้าไปในป้อมนะครับผมเก็บทางมาเกนก้าไปได้นะครับ ตอนนี้ลิงกลับมาช่วยนะครับ ได้ทำได้แค่เคลียร์คีปกลับไปนะครับผม
อาจจะเห็นผมเงียบๆครับพอดี <coughs> หมาล่าติดคอ <laughs> นะ เกมตอนนี้ครับทีม B นี่ดูเดือดมากเลยนะครับผม ตอนนี้สกอร์นำอยู่ที่หกต่อหนึ่งนะเงินนำอยู่ประมาณอ่อ หนึ่งพัน ครับ ก็ยังไม่ทิ้งห่างมากก็ยังมีโอกาสให้สำหรับทีม A นะฮะได้ comeback มาได้นะครับตอนนี้ ตอนนี้เหมือนเล่นบนเหมือนจะมีประเด็นนะครับจะมีการ gank ขึ้นกันเกิดขึ้นครับโอ้ ตอนนี้ครับ วูคองกับเวเลส กำลังดูเชิงกันอยู่ เลนบนครับมีประเด็นครับ นาคอสโดยซาโนะบัญจิโร่นะฮะ เปิดนาทีเป็นเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะทำไมผมรูดวะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
A red team tower has been destroyed. Double kill. Shut down. You are unworthy.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
อ้าวนักพากย์กลับแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ทางฝั่งคุณแทนมีน่านะครับผมมา ดันที่เลนล่างครับอ๋อเพิ่งเห็นว่าเลนกลางแตกมาแล้ว
Dragon and Slayer have evolved.
เอทางเลนล่างเอลสุเคลียร์คีปนะครับ อ้าวมอทอสเข้าไปเปิดนะครับ แต่ว่า ทำได้เพียงสกิดทีม B ไปเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้นะครับ
Dark Slayer has been defeated.
อ้าวระหว่างนี้นะครับผมทาง ทีม B นะครับเก็บ Dark Slayer ตัวแรกไปได้แล้วนะครับ
Our middle lane tower is under attack.
ตัวทีครับไปกินน้ำมาครับ
อืม
มา
พอ patch นี้นะครับ patch นี้พอเราฆ่า Dark Slayer ได้ใช่ไหมครับก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับมันจะมี creep ตัวใหญ่ โผล่ขึ้นมานะครับแวนการ์ด
เหมือนเลนบนนะจะเสียเวเลสไปนะครับในในส่วนของทีม A นะครับ มีประเด็นกันเกิดขึ้นเมื่อกี้ ก็อย่างที่บอกครับเมื่อกี้คุณโบ๊ทได้บอกว่า <coughs> การฆ่า Dark Slayer ใน
A red team tower has been destroyed.
patch นี้ก็จะมี creep ตัวใหญ่ ออกมาซึ่ง patch นี้ครับ บอกได้เลยว่าต้นเกม patch นี้ Dark การฆ่า Dark Slayer ก่อนเนี่ยได้เปรียบเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อกี้ครับ
A red team tower has been destroyed.
เอลสุตายไปแล้วครับลิเลียน่าล้วงไป ตอนนี้ก็มีการดูเชิงกันในเลนล่างนะครับ ตอนนี้
ได้พอเราเสียเอลสุไปใช่ไหมครับระยะในการเขาเรียกว่าอะไรนะระยะในการต่อสู้มันจะถูกบีบให้เข้ามาแคบลงนะครับเพราะว่าเอลสุมันเป็น carry ยิงระยะไกลเนาะพอมันไม่มีตัวซุ่มยิงเนี่ยสามารถบุก
ใช่
เข้าไปได้ง่าย
A red team tower has been destroyed.
ครับตอนนี้ฝั่งทีมบีโถมหนักมากเลยนะครับผม
Holy Dragon has been defeated.
ทางด้านเลนล่างนะครับคีป ทางทีม A ไล่เคลียร์คีปจะทันไหมนะครับ ป้อมเหลือนิดเดียว แล้วนะครับไม่ทันนะครับผมเสียป้อม
A red team tower has been destroyed.
ล่างไปอีกหนึ่งป้อม เอาจังหวะนี้
ยับเลยครับตอนนี้ โอ้โหนาคอสของคุณสแวักบอยครับทำการพุ่งไว้อันตีเรียบร้อย
นะ
โอ้โห ฝั่งทีม A ค่า จะไม่ดีครับ เสียไปสี่ครับ เหลือวูคองตัวเดียวเท่านั้นครับ วูคองจะทำไงดีเพื่อนหายไปหมดแล้วตอนนี้ วิ่งเข้าป่ากันครับ
แต่ว่าทางทีม B เลือดก็เหลือน้อยเช่นกันนะครับเหลือแวนที่เลือดเต็มนะครับส่วนยีน่า กลับไป
A red team tower has been destroyed.
เติมเลือดนะ
ตอนนี้ครับเขากำลังเดินตามหาทอดมันอยู่นะครับตอนนี้ เหลือฝั่งทีม A นะฮะ ก็เหลือฝั่งทีม B ก็เหลือแวนกับยีน่าครับ ตอนนี้ลีเลียน่าเกิดมาเรียบร้อยแล้ว ไฟเมื่อกี้ก็โอ้โหดูเดือดกันพอสมควร ดูไม่ทันเลยครับว่าใคร ทำอะไรกัน <laughs> ตอนนี้ครับฝั่งทีมเอ่อทีม B ฮะตอนนี้ก็ได้เปรียบในเรื่องของ creep lane ป้อมแล้วก็ เรื่องโกนะเรื่องเงินก็นำพอสมควรเลย ก็ต้องมาดูกันว่าทีม A จะแก้สถานการณ์นี้ยังไงนะครับ ก็ส่วนตัวก็ น่าต้องการไล่ป้อมก่อน ทำได้แต่เคลียร์ creep ตอนนี้ครับเอลสูก็ยิงโซนไปเรื่อยๆนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับดูเชิงกันไป นะคอน เข้าไปทักทายทางด้านของเวเลสนะครับแล้วก็ จุกออกมาเลยครับลิงโดนไล่ครับผม
ที่สำคัญของทีม A ก็น่าจะเป็นเอลสุนะฮะครับ
โอ้โหยีน่า ใช่ครับผมเพราะว่าเอลสูเนี่ยก็สามารถยิงโซนได้นะครับ late game ก็ค่อนข้างป่วนครับเพราะยิงแรงมาก ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะแก้ไขสถานการณ์ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับดูเชิงกันต่อไปเคลียร์ creep ทำเลนกันอยู่นะครับ ทางทีม เอ่อทางทีม A นะฮะก็เสียป้อม ป้อมล่างไป ตอนนี้ทีม B ครับมาเอา Dark Slayer
น่าจะเตรียมตัวที่จะปิดเกมแล้วหรือเปล่านะครับ
Dark Slayer has been defeated.
แผ่นนี้แผ่นนี้ครับอย่างที่บอกต้นเกม Dark Slayer สำคัญมากเพราะว่า
Dark
creep ใหญ่เอาตรงกลางครับ มีประเด็นครับมีหน้าแทงให้มีหน้าว่ายังไง เวเลสตัวฟุก
เอาแต่กลับกลับกลายเป็นว่าทีม B เสียเกือบยกทีมนะครับเหลือแวนตัวสุดท้าย
เอาโห ตามหาทอดมัน โดนไล่กลับไปตามหาทอดมันครับโอ้โห
เรียบร้อย
ไฟพีครับเวเลสเก็บคอร์สควอนคิวไปได้นะครับกับทางทีม A นะโหทีม B เสียหมดเลย ไฟพลิกเลยครับเมื่อกี้
ได้แล้วนะครับตอนนี้ทีม A ต้องรีบทำเกมแล้วนะครับ บุก เท่าไหร่ก็ต้องทุ่มแล้วครับคราวนี้นะครับ ตอนนี้ทีม A ให้สามคนนะครับบุกเข้าตีป้อมนะแล้วสองตัวไปเคลียร์ creep นะครับมาเกงก้าแล้วก็เวเลสนะครับเลนบนกับเลนล่างตอนนี้ทีม B เกิดมาแล้วครับเป็นนาคอสนะครับเคลียร์ creep จากเลนกลางไปก่อน โอเคเข้าไปเช็คป่านะครับอ่าบับบัฟฟ้าโดนแย่งไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ อ่า การเดินเกมเริ่มมาอยู่แถวกลางๆ map แล้วนะครับหลังจากที่ทีม B กดดันทีม A ไปอยู่หน้าป้อม นะ
โอ้แต่ fight เมื่อกี้สำคัญมากเลยเพราะว่าเป็น fight พลิกนะครับทำให้การเงินของทางฝั่งของทีม A เนี่ยเกือบจะตีตื้นขึ้นมาได้เลยทีเดียวนะฮะก็
อ่าใกล้เคียงกันมากแล้วเหลือแค่หนึ่งพันเองตอนนี้
ใช่ครับ แต่ว่าทางทีม B ก็ยังมีภาษีที่ดีกว่านะครับในเรื่องของโซนป้อมนะตอนนี้ครับมารับที่ Abyssal Dragon แล้วครับทีม A เริ่มรู้แล้วครับทีม B กำลังเอามังกรนะครับ ไหลสดไปโอ้โหบูคองครับทุบลิลิน่าเกือบตายครับแต่จู้เหนียวไปได้เวเลสครับปั่น
เอาแต่
ดูดเลือดแต่ก็ยังรอดอยู่
แวนแวนทำผลงานได้หรือไม่นะครับแวนยิงยิงยิง
โอ้โห ตามหาท่อนมันครับเรียบร้อยครับกลับไปตามหาท่อนมันต่อนะครับลิลิน่าก็
เรียบร้อยนะครับ
ทำการพุ่งตัวเองออกมาจากวงไฟได้แต่โอ้โห แต่ดูจากภาพโดยรวมรู้สึกว่า
แต่
ช่วง fight ฮะเวลา fight ทีม A รู้สึกว่าทีม A จะมีภาษีใน team fight ที่ดีกว่าแต่เรื่องของการ การ flank การล้วงการทำเลนทำ creep เนี่ยเรายังมีทีม B ของนะนาคอสของทีม B ครับที่ยังทำโซนไว้ได้อยู่โอ้โหแต่เกือบไปครับนิดเดียว
โอ้เกือบไปนะครับจังหวะวาร์ป
โซ่ โซ่มันสั้นนะฮะโทษที
พลาดไม่ถึงนะครับ
เสียดายครับ ถ้า จี เอ็ม ทำโซ่ยาวกว่านี้อาจจะโดนไปแล้วนะครับ
นะ
เสียดายนิดเดียวเอง
ฝากอัพแพดด้วยนะครับผมเพิ่มระยะ
ครับ ครับ ขนไข่ของเรา ขนไข่แอบอยู่ในดงหญ้า เปิดทำการเปิด วอร์ดมาเห็นนะครับขนไข่ก็เลยถอยไปเคลียร์ creep
เออแต่เห็นได้ว่าทีมทีม A เริ่มมั่นใจมากขึ้นนะครับหลังจากที่ชนะไปเมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับ
การที่เข้าไป
เริ่มมีการ ใช่ครับ
เออ
เริ่มมีการออกันมากขึ้น
สู้ อืมอืมใช่ครับเห็นด้วยเห็นด้วย
แต่ทางนี้ฝั่งนาคอสก็มีหน้าที่ที่ต้องทำก็ก็คือการ แยกดันนะครับตอนนี้
เปิด Dark Slayer ไปอีกแล้วนะครับผม
ใช่ครับคน
ทีม B นะครับ น่าจะได้เป็นแบบไม่ยากนะครับ
ได้ God Slayer ครับตอนนี้ทีม B นะครับ ต้องมาดูกันว่า จะดันพร้อมดาร์กตอนนี้โอ้นาคอสนะครับ เปรี้ยวมากนะครับตอนนี้นาคอสตอนนี้เปรี้ยวมากเลยครับโอ้
โอ้โห ไป ล่อหน้าล่อตานะครับผม เอ่อเรียกให้ทีม A นะครับใช้ skill นะ
โอ้มีลิงหลบอยู่ครับ ลิงวูคองหลบอยู่ในป่า
กำลังเล็ง creep ใส่หมวกเราอยู่หรือเปล่านะครับ ตามหาทอดมันก็ยังเดินวิ่งวุ่นเลยตามหาทอดมัน
อยู่ใน โอ้โหเรียบร้อยครับนาคอสเข้าไปเปิด ulti ครับยก
เอาละครับเปิดไปที่เลนกลาง
โอ้โห ยีน่าเข้าไปล้ำนะครับล้วงเข้าไปลึกเกินไปนะครับสุดท้ายก็เรียบร้อยครับ ตาย ทีม B ครับเสียยีน่าไปนะครับ
กลายเป็น กลายเป็นว่าทีม A นะครับสามารถกันป้อมได้และสามารถฆ่า Dark Slayer God Slayer ไปได้
ใช่ผมรู้สึกว่าทีม B ค่อนข้างใจร้อนไปนิดนึงในเรื่องของยีน่าแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่า มันมีโอกาสผิดพลาดกันได้นะครับเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังดึงเชิงกันอยู่ได้ตอนนี้ก็รอทางยีน่าเกิดแล้วก็ ทำโซน creep ดัน creep ไปครับเพราะว่าตอนนี้ทีม A เนี่ย เสียเปรียบเรื่องป้อมนะครับทีม B ก็ทำ creep เพื่อที่จะให้ creep ดันเข้าป้อม A ไปให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะหาโอกาสออกนั่นเอง ตอนนี้เลนกลางของทีม A ฮะตอนนี้ก็เหลือครึ่งหลอดแล้วครับป้อม ก็ต้องมาดูกันว่า
ไปไป ไปไปมาตอนนี้การเงินของทีม
ครับผม
A นะครับนำทีม B แล้วนะครับ
ใช่ครับผมเพราะ รู้สึกเสีย fight ไปสอง fight แล้วรู้สึกจะจะแย่เลยนะครับ ทีมทีม ทีม A นี่ รู้สึกจะมีกำลังใจมากขึ้นทีม B รู้สึกจะเสียทรงไปนิดนึงแต่ว่าก็ต้อง มาดูใหม่ครับว่าจะต้องทำยังไงใน fight ต่อไปนะครับ
เอาละครับทีม A กันอยู่ในป้อมนะครับผมหวัง
ครับผม
ชนะไฟท์หนึ่งแล้วอาจจะพลิกกลับ อ่าทีม B ก็ ยังหาจังหวะเข้าทำเพื่อที่จะปิดเกมให้ได้อยู่นะครับตอนนี้คีปเข้าพี่ที่เลนกลางแล้วนะครับไม่รู้เคลียร์ทันหรือเปล่านะครับ
นาคอสครับเกือบตายครับ โดนทักทาย say hello ไป ก็ยังกันไว้ได้อยู่ครับสำหรับเลนกลางในฝั่งของทางทีม A ครับตอนนี้ ก็โอ้โหเป็นงานยากนิดนึงครับที่ต้องมากัน creep ส่วนนาคอสเขาก็ทำหน้าที่ทำ creep แล้วก็ฟาร์มป่าแล้วก็แยกดันต่อไป นะครับ ทีม B เนี่ยอาศัยการแยกดันเป็นส่วนใหญ่เพราะมีในด้านของนาคอสที่มีเป็นฮีโร่ที่มีเอ่อ mobility ที่สูงนะครับหลบหลีกได้ไวหนีได้ไวเข้าออกได้ไว ก็ต้องมาดูการทำเกมของนาคอสด้วยเหมือนกันนะครับ เอาครับมีนาเกี่ยว
ตอน
มีนาเกี่ยวเอลสูโอ้คอเรียบร้อยครับเอลสูหายไปเรียบร้อยแล้วครับ
เอาแล้วนะครับผมจังหวะนี้ carry หายไปนะครับทุกคนทางฝั่งทีม A กลับไปที่ บ้านแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ทางช่องแชทบอกว่ามีจอดำนะครับเอ่อไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับแต่ว่าน่าจะเป็นที่ของ ตัวคนดูเองนะครับคุณไนท์นะครับ อ่าตอนนี้
แต่ผมปกตินะครับผมปกติกันอยู่
อาจจะต้อง อ่า ตอนนี้ทุกคนปกตินะครับทุกคนปกตินะครับผมก็ปกติ
โอ้เรียบร้อยครับนาคอส
เอา
ปาดในด้านของวูคองตายไปนะครับผม โอ้ตอนนี้นาคอสเข้ามาแทงให้นะครับตอนนี้ป้อมก็ยิงนาคอสแต่ว่าป้อมกลางใกล้แหกแล้วครับในฝั่งของด้านทีมเอมีหน้าก็แทงป้อมให้ครับสุดชีวิต กลายกลับกลายว่าทีมเอครับเสียไปถึงสองตัวนะครับในด้านของวูคองและก็ของเอ่อเอลสูนั่นเองโดยที่ทีม A โดยที่ทีม B ไม่เสียเลยสักตัวนะครับผมโอ้โห
โอ้
ซึ่ง คิดว่าการเงินครับทาง ฝั่งของทีม B ก็กลับมาเป็นฝ่ายนำนิดเดียวครับอ่ะตอนนี้เท่ากันแล้วครับผม สูสีครับเรียกได้ว่าสูสีนะครับ
ใช่ตอน น่าจะไปถึงช่วง late game นะครับ item ก็จะเต็มกันทุกช่องแล้วนะครับผม ตอนนี้เหมือนทีม B หลังจากที่แกว่งๆไปหลังจากที่ fight เปลี่ยนเกมตอนนั้นนะครับตอนนี้เริ่มกลับมานิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็มาเอา
กลับมาเอา
Dark Slayer
ใช่ครับกลับมาเอา Dark Slayer ตัวที่สองนะครับเพื่อที่จะ ทำ creep ดันป้อมต่อไป
Infinite Slayer has been defeated. Our Infinite Slayer is pushing.
ทางฝั่งของทีม A ครับตอนนี้เหลือป้อมเดียวครับโอ้โหนาคอส พุ่งเข้าไป ulti โอ้โหมีนาคอสสวยมากมีมากมีหน้าเกี่ยวสามครับคอสามเลยสวยมากเลยแต่ว่าเพื่อนเติมช้าไปนิดนึงตอนนี้เพื่อนกลับมาแล้วครับผมทีม A ว่าไง
แต่ว่า creep เข้าเลนกลางไปแล้วครับ creep เข้าเลนกลางป้อมกลางเสียไปแล้วนะครับผมตอนนี้ creep เข้าไปที่ป้อมใหญ่แล้วนะฮะ
The Iron Defense Line has disappeared.
โอ้โห
Send in
พลิกเลยครับ
ไม่น่าจะกัน พลิกเลยนะครับผมเหลือวูคองตัวเดียวนะครับ โอเคตอนนี้ทีม B ตีป้อมแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับจบเกมแมตช์แรกนะครับทีม B เป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์ยี่สิบ ยี่สิบสามต่อสิบห้านะครับ ผมรู้สึกว่าทีม B ดูเดือดมาก แต่เหมือนจะเป๋ๆไปนิดนึงนะครับเนื่องจากแพ้
มา
fight ไปสอง fight แต่ว่าก็สามารถพลิกกลับมาได้โดยการแบบ การฆ่าตัวสำคัญไปได้อะไรการฆ่าพวกเอลสูหรือเข้าไปลงเอลสูแล้วก็ฆ่าของวูคองที่มี damage ที่ burst ได้แรง นะครับผม
ใช่
ตอนนี้
ถือว่าสูสีสูสีนะครับผม